คุณแม่ที่ประสบปัญหาผมร่วงหลังคลอดต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณเกลนะครับ ซึ่งประสบปัญหาผมร่วงหลังคลอด แล้วก็ด้านบนนะครับ เรียกว่าศีรษะเถิกเข้าไปเยอะเลย แล้วก็ใช้ฮาวิล่านะครับ สองเดือนลูกผมก็เริ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ อันนี้คุณเกลก็ไม่ได้บอกว่าจำนวนเดือนที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ขึ้นมาจนเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวมาฟังคุณเกลเขียนคำวิจารณ์ให้ฮาวิล่ากันครับ คุณแม่ขอแชร์ประสบการณ์ผมร่วงหลังคลอด ตั้งแต่ท้องน้องยันคลอดแม่ผมร่วงหนักมาก ร่วงหนักจนหัวเป็นรูปตัว เอ็ม แม่ร้องไห้บ่อยมากเวลามองกระจก ปกติก็เป็นคนผมบางอยู่แล้ว นี่ยิ่งมาร่วงหนักอีก ใครแนะนำอะไรว่าดีก็ซื้อมาใช้แต่ไม่ได้ผล จนญาติแนะนำว่าฮาวิล่าดีใช้แล้วผมขึ้นจริง แม่ก็ลองใช้ดู ผลปรากฏว่าใช้สองสัปดาห์แรก ผมก็ร่วงน้อยลงมาก ก็สบายใจขึ้น แล้วก็ต่อมาสองเดือนผมขึ้นจริง ไปร้านสระผมน้องที่ทำผมประจำบอกผมหนาขึ้น ลูกผมขึ้นเยอะ ดีใจมาก ตอนนี้แนะนำแฟนและครอบครัวให้ใช้กันทั้งบ้านเลยค่ะ วงเล็บไม่มีค่าแนะนำเสียเงินเอง มันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยอยากแนะนำแม่ๆที่มีปัญหาผมร่วงหลังคลอดกันค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณเกลมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเขียนคำวิจารณ์มาให้ แล้วก็มีรูปภาพประกอบมาให้ด้วย อันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าอันนี้เป็น คุณแม่ที่มีปัญหาผมร่วงหลังคลอดจริงๆ แล้วก็อยากจะมาแชร์เพื่อช่วยเหลือคุณแม่ที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงหลังคลอด ซึ่งตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ เราช่วยคุณแม่ที่มีปัญหาผมร่วงหลังคลอดเนี่ยไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งเป็น หรือว่าบางคนเนี่ยร่วงมาเป็น สิบ ปีแล้ว ก็รักษาหายนะครับ ผมก็ขึ้นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณแม่ที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงหลังคลอด เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดูนะครับ ผมรับรองว่าได้ผล เพราะว่าสถิติที่เราช่วยได้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ช่วยให้เห็นผลตั้งแต่ชุดแรกที่ใช้ ชุดแรกที่ใช้เนี่ยจะช่วยลดผมร่วงนะครับ แล้วชุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นชุดที่ทำให้ผมขึ้น ดังนั้นก็อยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดูนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเส้นผมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบให้ครับ
ฮาวิล่าฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ